สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง deck ไฟฟ้ามิไรดอนกันนะครับ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องการยิง Electric Generator หรือว่ายิงปืนเนี่ยแหละ ยิงยังไงให้มันติดจี้ไฟฟ้าได้เยอะๆนะครับ นอกจากติดได้เยอะๆเนี่ยแล้วมันโอกาสติดเท่าไหร่เนาะเออเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมนะ วันนี้เนี่ย Nonnoi คำนวณมาให้แล้วนะครับอ่าเริ่มมาเนี่ยก็คือ set deck ไว้นะครับ แล้วก็มี prize อยู่ หก ใบเนาะแล้วเราจั่วได้ เจ็ด ใบแบบนี้นะ อันนี้เป็น scenario ที่แบบมาตรฐานเลยนะครับ โดยปกติ deck ไฟฟ้าเนี่ยจะใส่จี้ไฟฟ้าอยู่ประมาณ สิบหก ใบเนาะแล้วก็ double turbo อีก สอง ใบนะครับ แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยจี้ไฟฟ้า สิบหก ใบใน หกสิบ ใบเนี่ยโอกาสที่ จะมีจี้ติด prize อยู่เนี่ยผมคิดว่า หนึ่ง ใน สี่ นะครับ เรา ตีต่างว่ามันจี้ไฟฟ้าเนี่ยน่าจะติดประมาณ สอง ใบด้วยกันเนาะจั่วมาส่วนใหญ่ก็มักจะจั่วได้จี้ไฟฟ้าอีก สอง ใบนะ เพราะฉะนั้นที่ใน deck เรานะตอนนี้เนี่ยจาก สิบหก ใบมันจะเหลือแค่ สิบสอง ใบ เข้า turn เราจั่ว หนึ่ง ใบเนาะอ่าผมจั่วได้เป็น Thunder นะครับ อ่าทีนี้ก็จะเริ่มเล่นกันถูกต้องไหมอ่าปกติ อ่าเราก็เอา Radiant Gekkouga ไว้ข้างบนเนาะเพราะว่ามิเรดอนจะอยู่ตรงนี้นะครับ step ถัดไปที่เพื่อนๆเล่นก็คืออะไร ก็คือการรีด deck หรือว่า thinning นั่นเองเนาะสำคัญอย่างไรก็คือเราเอาพวกการ์ดที่ไม่ใช่จี้ออกไปนะครับ เวลายิงปืนเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นนั่นเองคำนวณและใน deck เราเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบหก ใบนะครับเนาะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเรายิงปืนเลยเนาะโดยที่ยังไม่ ใช้ความสามารถ Tandem Unit ในการรีด deck นะครับ ใช้ปุ๊บเปิด ห้า ใบ อันนี้เนี่ยจะเข้าสูตรเกี่ยวกับการคำนวณและเป็นการจัดกลุ่มนะครับ หรือที่เรียกว่า เอ็น ซี อาร์ เนาะอ่าโดยโดยโดยสูตรเนี่ยเดี๋ยว Nonnoi แปะไว้ให้นะครับ มันจะเกี่ยวกับเรื่องของ Factorial นะอ่า ถ้าลักษณะนี้กองเรามี สี่สิบหก ใบใช่ไหมครับเนาะการ์ดหักลบ การ์ดที่เป็นจี้ไฟฟ้า สิบสอง ใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหลือ สามสิบสี่ เนาะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาคำนวณโอกาสที่สมมุติว่ายิงปืนไฟฟ้าตอนนี้เปิด ห้า ใบปุ๊บ ไม่เจอจี้ไฟฟ้าเลยนะครับเนาะมันจะเข้าสูตรว่าอ่าสามสิบสี่ เลือกห้าเนาะ หรือหารด้วย สี่สิบหก เลือกห้านะครับเนาะซึ่งคำนวณมาแล้วเนี่ย ความน่าจะเป็นมันอยู่ที่ ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนาะอืม โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวน้อยๆขึ้นวิธีคำนวณให้นะครับเนาะจะยากนิดนึงแต่จำไว้เลยว่าถ้า pattern ประมาณนี้เนี่ยโอกาสที่จะยิงไม่ติดจำไว้เลยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะทีนี้การรีด deck นะครับ สมมุติว่าผมใช้มิไรดอนครับ Tandem Unit ครับ หาส่วนใหญ่ก็จะหาไลโคกับ เอ่อแขนเหล็กอยู่แล้วเนาะ หายไปครับอ่ะไม่เป็นไรอ่ะสมมุติว่านี่เป็นไลโคแล้วกันนะหาสองใบปุ๊บ อ่ะทีนี้ การ์ดในกองเราจากเดิมที่เหลือสี่สิบหกใบมันก็จะเหลือสี่สิบสี่ใบถูกต้องไหมครับเนาะ แล้วก็แต่ในเนี้ยในยังมีจี้ไฟฟ้าอยู่สิบสองใบด้วยกัน ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรา search มาใช้ Tandem เอ่อรีด deck แล้วแล้วเราใช้ปืน นะเปิด top ห้าใบมันจะเข้าสูตรว่าอ่าสามสิบสองเลือกห้า สามสิบสองนี่ก็คือการ์ดที่ ไม่ใช่จี้ไฟฟ้านะครับเนาะเลือกมาห้าใบอะไรก็ได้นะสลับไปสลับมานะครับหารด้วยสี่สิบสี่เลือกห้าก็คือจำนวนกองทั้งหมดนี้นะ เออพอคิดแล้วเนี่ยโอกาสที่ ได้เนี่ยก็คือ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันโอกาสนี้คืออะไรโอกาส miss นะครับก็คือยิงปืนแล้วไม่เจอสายฟ้าเอ่อจี้ไฟฟ้าเลยนะครับ จากเดิมที่เป็นโอกาส miss ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ สิบแปดจุดห้า นะแสดงว่าการที่เรา thinning หรือว่ารีด deck ออกมาเนี่ยเนาะอ่าลงมา มันช่วยลดเปอร์เซ็นต์ที่เราจะยิงปืนวืดได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เป็นความสำคัญว่าทำไมต้องรีดกองอ่าทีนี้รีดอีกได้ไหมเนาะจากมือเรานะครับแน่นอนว่าสมมติเราเล่นสมมุติเราเริ่มเล่นทีหลังนะเราสามารถใช้ pepper ครับ อ่ะใช้ pepper รีดได้อีกสองใบครับหา เอ่อ item แล้วก็ item ติดโปเกมอนนะครับ เนาะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะหาอะไรกันหาปืนเนาะแล้วก็ หาหินผนึกพงไพรเนาะ อืม ประมาณนี้ รีดได้อีกสองใบนะครับ อ่ะผมก็รีดมาออกปุ๊บขึ้นมือมาเป็นอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าผมยังไม่ยิงนะอ่ะทีนี้มาคิดใหม่ตอนนี้กองเราเนี่ย รีดไปเหลือแค่สี่สิบสองใบนะมันก็จะเข้าสูตรเหมือนเดิมเลยครับ เนาะจี้ไฟฟ้ายังมีอยู่สิบสองใบเนาะเพราะฉะนั้นอันที่ไม่ใช่จี้ไฟฟ้าก็เหลืออีกสามสิบเข้าสูตรการจัดกลุ่มครับก็คือสามสิบเลือกห้าครับหารด้วยสี่สิบสองเลือกห้าเนาะคิดมาแล้วเนี่ยจะได้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ลดมาได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าโดยหลักการแล้วอ่ะคือรีดกองไว้อ่ะดีนะก่อนที่จะยิงปืนนะครับเนาะแต่อันนี้มาคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ชัดๆเลยว่าเอโอกาสที่จะ miss เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะอ่ะทีนี้ไม่อยากจะรู้เปอร์เซ็นต์ยิงวืดและอยากจะรู้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะยิงแล้วเจอจี้ไฟฟ้าสองใบเนี่ยนะสถานการณ์ตอนนี้อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเป็นเอ่ออันนี้จะยากนิดนึงแต่ไม่ยากมากครับก็คือในนี้มันมีจี้อยู่ในใน deck เนี่ยมีจี้อยู่สิบสองใบใช่ไหมเราเลือกมาสองใบนะไม่รู้อ่ะเป็นจี้ไฟฟ้าลำดับหนึ่งถึงสิบสองอันไหนไม่รู้นะครับมันก็คือสิบสอง ซี สองนะครับคูณด้วย เอ่ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่จี้ไฟฟ้านะครับก็คือตอนนี้ใน deck เนี้ยที่ไม่มีจี้ที่ไม่ใช่จี้ไฟฟ้าเนี่ยมีอยู่สามสิบใบนะครับก็คือสามสิบ ซี สาม เนาะหารด้วยโอกาสทั้งหมดที่จะเลือกได้ก็คือ สี่สิบสอง สี่ห้า นะครับเนาะเอาเป็นว่าคำนวณมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะมีโอกาสที่จะยิงแล้วเจอปืนได้สองใบเออไม่ใช่มีโอกาสที่ยิงปืนแล้วเจอจี้ไฟฟ้าได้สองใบนะครับสามประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆเนาะแล้วก็อ้าวถ้างั้นโอกาสเจอหนึ่งใบเท่าไหร่ล่ะก็ไม่ยากครับเรารู้โอกาสยิงวืดนะแล้วก็ยิงเจอสองใบปุ๊บเอ่อเพราะนั้นโอกาสที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นโอกาสเจอหนึ่งใบหรือมากกว่าสองใบเนาะแต่ต่อให้เจอมากกว่าสองใบมันก็หยิบได้แค่สองใบถูกต้องไหมอ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับการยิงปืนในเอ่อเด็คสายฟ้าเนาะเอ่อนอกจากนี้พอมาเจอสถานการณ์แบบนี้ปุ๊บเอ๊แล้วมีเกคุกะอยู่ก่อนจะยิงปืนเนี่ยเอายังไงดีเราจะใช้การที่ซ่อนอยู่ทิ้งจี้ไฟฟ้าแล้วจั่วสองดีไหมหรือว่าจะยิงไปเลยดีนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ลำบากใจผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะเคยเจอแบบนี้นะการที่ใช้การที่ซ่อนอยู่แล้วจั่วมาเจอจี้สองใบเนี่ยก็คือซึมนะครับหรือเจอแค่ใบเดียวก็ซึมเหมือนกันเนาะอันนี้เราลองมาคำนวณ
ก๊อกก๊อกหาซื้อการ์ดโปเกมอนแต่ไม่อยากโพสต์ตั้งรับเองหาคนขายในกลุ่มไม่เจอซื้อน้อยไม่คุ้มค่าส่งกลัวถูกโกงนี่เลยร้านโปเกสต็อป ที ซี จี ทำด้วยใจรักในการเปิดซองพ่อค้าเปิดเองเจ็บเองหาคนมาช่วยค่ามาม่าและค่าอาหารแมวการ์ดทุกใบเก็บในกล่องอย่างดีทนุถนอมดุจลูกรักไม่ว่าจะเป็น common uncom ใบฟอยล์ใส่ซองทุกใบใบแพงๆใส่ topper ทั้งหมดนอกจากนี้ยังมีโค้ดลดจาก Shopee บวกส่งฟรีแบบนี้จะไม่แวะเข้ามาดูได้ไงสะดวกปลอดภัยได้การ์ดครบจบที่โปเกสต็อป ที ซี จี
การ์ดปกติที่ไม่ใช่จี้ไฟฟ้านะครับสามสิบเลือกมาสองเนาะหารด้วยการ์ดทั้งหมดนะครับสี่สิบสองเลือกสองเนาะคำนวณไปแล้วโอกาสอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใช้นะตอนนี้นะใช้การ์ดที่ซ่อนอยู่เนี่ยโอกาสจั่วมาปุ๊บไม่เจอจี้เลยเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อแล้วถ้าโอกาสแล้วเจอจี้สองอันติดอะเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือเอาจำนวนจี้ทั้งหมดสิบสองนะเลือกมาสองหารด้วยสี่สิบสองเลือกสองนะครับโอกาสคำนวณแล้วอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะโคตรสวยนะครับเขาเรียกว่าท้ายปุ๊บจั่วมาเจอจี้สองอันนี้พังงะเลยเนาะแล้วถ้าเจอหนึ่งใบล่ะหนึ่งจี้นะครับอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะก็เอาจริงๆมันก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะผมผมคิดว่านะจังหวะเนี้ยไม่จะจะยิงก่อนหรือจั่วก่อนเนี่ย เออแล้วแต่ดวงเลยนะ พอๆกันนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ก็อาจจะต้องดูบริบทบอร์ดอื่นๆว่าเอ๊ะเราอยากจะจั่วหาอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเนาะอืม อ่ะสรุปสำหรับคลิปนี้นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการ thin deck หรือการรีด deck นะ ต้องทำก่อนเสมอนะครับ แล้วก็การ search ด้วยนะ เพื่อที่จะลด จำนวนการ์ดในกองเรานะครับ เพราะว่าจังหวะที่เราเปิด top เนี่ย มันจะได้มีโอกาสเจอใบที่เราต้องการเยอะๆอ่าทีนี้เรื่องจะจั่วใช้กบจั่วก่อนหรือยิงปืนก่อนเนี่ย คิดว่าแล้วแต่นะโอกาสไม่ต่างกันมาก แล้วแต่บุญแต่กรรมเลยนะครับ ไม่ผิด มันมีข้อแม้ว่าถ้าเป็นบาง deck เนี่ย การจั่วก่อนอาจจะมีผลอย่างเช่น deck ของ d อ l g a V Star เนาะที่ใส่คันเบ็ดชั้นยอดไว้ สี่ ใบใน deck นะครับ ถ้าเราจั่วได้คันเบ็ด แล้วเราดึงจี้เหล็กในสุสานเข้าไปเนี่ย มันก็จะเพิ่มโอกาสที่เราจะใช้เมแทงเปิด top เจอจี้เหล็กมากขึ้น มีอีกอันหนึ่งก็คือถ้ามองว่าการยิงปืนเนี่ยเป็นการ thin deck อย่างหนึ่งเพื่อที่เราจะจั่วหาการ์ดอื่นๆที่ต้องการ เช่น โหอยากจะจั่วเจอเอ่อคำสั่งบอสหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อาจจะต้องในในกรณีที่บอร์ดเราแบบพร้อมตีแล้วเนี่ย เราอาจจะยิงปืนก่อนเพื่อรีด deck แล้วจั่วเพื่อหาของก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็ยังมี factor ปัจจัยอื่นๆอีกหลายอย่างเนาะเช่นการที่เราใช้อิคิลิงโกะต้นเกมด้วยทำให้เอ่อ setting เนี่ยมันอาจจะไม่ได้คำนวณอย่างนี้ได้นะครับ แต่โดยแบบ overall พื้นฐานเนี่ยก็ประมาณเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย deck สายฟ้าก็เป็น deck ที่ต้องใช้คำว่า high risk high return นะ ความเสี่ยงสูงนะครับ แต่ก็มาด้วยกับความเร็ว ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตั้งบอร์ดไม่ทันเราก็อาจจะชนะได้เลยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ช่องไว้ด้วยนะ ไว้จะทำคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการ์ดเกมโปเกมอนมานะครับ